ปรึกษาในสิพอดีที่มีทีมงานนะครับผมแล้วก็ตัวบำนาญเนี่ยเวลาเปิดดูเนี่ยบำนาญมันมีเยอะมากเลยนะครับอยากจะแนะนำหน่อยว่าควรจะบอกทีมงานยังไงให้ทีมงานเข้าใจแบบสั้นๆนะครับได้ใจความ
ค่ะ เอาสั้นๆเลยนะพี่
ครับ
เวลาเปิดเปิดไม่ยาก
ครับ
พิมพ์แค่ AV หรือ AU ค่ะ
AV นี่มันหนังไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมโอเคอ่ะ AV คืออะไรครับผม
AV นะคะ คือบำนาญสำหรับผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ
อ๋อแข็งแรงนั่นเองโอเค AV จำง่ายโอเคนะ
ส่วน AU คือบำนาญเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ หรือไม่อยากตรวจสุขภาพเพื่อทำประกันค่ะ
อ๋อก็คือไม่แข็งแรงนั่นเองโอเคจำง่ายๆนะครับ
ใช่ไม่ใช่ไม่แข็งแรง ไม่ตรวจสุขภาพ
อ๋อโอเคครับผมแล้วมีรายละเอียดอีกไหม
อ่ะรายละเอียดนะคะ
ตัวเลขไง
AV 60คือชำระเบี้ยถึงอายุ
60
60 ปี
ครับผม 60
แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็น AV 65 ชำระเบี้ยถึง
ก็ 65ปีครับ
65 แล้วถ้าเป็น AU 10ล่ะคะพี่
ก็ชำระเบี้ย10ปีครับ
เหมือนกันค่ะ AU 60คือ
ก็ถึง6อายุชำระถึงอายุ60ครับ
นั่นแหละค่ะพี่ บำนาญไม่ยากค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วครับผมคลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับขอให้ตัวแทนใหม่ดูคลิปนี้นะครับผมเข้าใจเรื่องบำนาญสำเร็จแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ